ไป
พาไปดู
เรื่องคดี
เอาคุณสามารถ
อะไรก่อน สามารถตอนเมื่อวานที่ถูกจับที่
เชียงราย
เชียงรายแถวแถววัดห้วยปลากั้ง
ค่ะ
นะ
คือตำรวจเนี่ยที่เข้าไปแกลนบุรวาดเนี่ยตรงพรานนก
ครับ
ปรากฏว่าไปเจอในบ้านเนี่ยยังเปิดแอร์อยู่เลยพี่กองแล้วก็ยังมีเสื้อผ้าที่ถูกถอดกองเอาไว้อยู่เอ๊ะเขาจะไปเช้าหรือเปล่าเขาจะอะไรอาจจะรีบไป
อืม อืมอืม
เอาเป็นว่าไปตั้งแต่เช้าไปถึงที่เชียงรายเนี่ยประมาณ 8:30
อืม
เช่ารถเป็นโตโยต้าอัลฟาร์ดบัลละ 7,000 บาทให้พาไปวัดห้วยปากกั้งแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวตอนเย็นก็จะกลับตั้งใจจะไปไหว้พระเฉยๆเพราะว่านักข่าวถามว่าเอ๊ะเขารู้หรือเปล่าคะเจ้าหน้าที่จะไปจับก็เลยแอบหนีไปก่อน
ครับ อืม
เจ้าหน้าที่บอกไม่หรอกมั้งเขาคงตั้งใจไปไหว้พระจริงๆนั่นแหละ
แม้แต่ข่าวออกหมายจับเนี่ยก็ระแคะระคายออกมาเออใช่ไหม
วันอาทิตย์ หมายมาวันอาทิตย์ค่ะพี่
หมายว่าที่เพราะฉะนั้นเนี่ยถูกจับเมื่อวานนี่
แม่น่ะหนีไม่ทัน
ไม่น่าจะไม่รู้นะ ไม่น่าจะไม่รู้
ก็เมื่อวานนี้ค่ะก็เลยเอาตัวในสามารถเนี่ยมาถึง DSI แล้วนะคะตั้งแต่ 5 ทุ่มเศษที่ผ่านมาค่ะโดยมีความผิดก็คือฟอกเงินและสมคบกันฟอกเงินค่ะไปถูกจับได้ที่เชียงรายนะคะที่ ใกล้ๆกับวัดห้วยปลากั้งจากนั้นก็นั่งเครื่องบินกลับมาลงดอนเมืองค่ะเจ้าตัวเนี่ยสะพายกระเป๋าสีดำสวมหมวกแก๊ปสวมหน้ากากอนามัยสีขาวปิดบังใบหน้าเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ขับรถพาในสามารถหลบสื่อมวลชนที่ไปปักหลักรอทำข่าวที่หน้า DSI ไปเข้าด้านหลังอาคารแทนค่ะ ส่วนภาพที่ DSI เนี่ยจะมี2คนค่ะ2คนนั้นเป็นทีมทนายความก็คือนายสันติวิชัยพลค่ะและนายสุวัฒน์เมฆหมอกสันติคือคนที่ไม่ใส่สูทคุณสุวัฒน์คือคนที่ใส่สูท
อืม
2คนนี้เป็นทีมทนายความบอกว่าเอาจริงๆนะสามารถเขาติดต่อพวกเรามาตั้งแต่โน่นไอตอนมีคลิปเสียงที่พอออกมาปล่อยอะค่ะ
ครับ
แต่ว่าก็โอเค ถือเป็นการใช้สิทธิ์ตามกฎหมายในการเข้ารับฟังการสอบปากคำของพนักงานสอบสวนแล้วก็ตนกับทนายในทีมเนี่ยก็คุยกันเรื่องการต่อสู้คดีแต่ยังเปิดเผยไม่ได้ก็ตั้งแต่ที่เขาโดนจับจะเห็นว่าที่ภาพคุณสามารถในโทรศัพท์เนี่ยก็คือโทรหาทีมทนายนั่นแหละบอกพี่มาเจอกันที่
อืม
DSI หน่อยมาคุยกันหน่อย ผู้สื่อข่าวบอกว่าไม่ใช่แค่ทีมทนาย2คนนี้ที่ไปเท่านั้นนะคะวิทูลเก่งงานค่ะทนายความของบอสพอลก็ไปที่ DSI ด้วยถามว่าไปทำไมบอกว่าตนได้รับความไว้วางใจจากนายสามารถให้เข้าร่วมฟังการสอบสวนในครั้งนี้ด้วยค่ะ เมื่อวานนี้สามารถพอรู้ข่าวว่าคุณไม่ใช่ คุณวิทูลเนี่ยพอรู้ข่าวว่าคุณสามารถแกถูกออกหมายจับเนี่ยแกไป DSI ก่อนแล้วนะพี่ก้องคุณผู้ชมแกไปถามเจ้าหน้าที่ว่าทำไมออกหมายจับ
อืม
ในเมื่อบอสพอลอ่ะไม่ได้แจ้งความไม่มีความประสงค์จะแจ้งความนี่นา
อืม
ไม่มีความประสงค์จะแจ้งความขู่ DSI ด้วยว่าระวังจะโดน157นะ
ประเด็นที่น่าคิดก็คือว่า ถ้าไม่มีใคร หรือบอสพอลเขาไม่บอกให้คุณวิทูลมายุ่งในเรื่องของคุณสามารถแล้วมัน เราเอาแบบคนธรรมดาทั่วไปนะ
อืม
พูดเป็นภาษาชาวบ้านเอ๊ะ แล้วคุณวิทูลแกจะไปยุ่งเรื่องคุณสามารถทำไมหรือเขามีความสัมพันธ์อะไรกันก็ที่ผ่านมาก็ไม่ปรากฏว่าเขา
จริง
มีความเกี่ยวข้องอะไรกันถูกไหมแต่ว่าเป็นทนายให้ก็คุณวิทูลก็เป็นทนายให้บอสพอล
อืม
นะแต่ถึงขนาดออกตัวเนี่ยแสดงว่ามันก็มีความเชื่อมโยงหรือคดีของสามารถเนี่ย อาจจะอยู่ในแผนการใหญ่ ในการสู้คดีของบอสพอลหรือเปล่า
ปกป้องสามารถหรือปกป้องความลับที่สามารถรู้
อะไรแบบนั้นเนี่ยนะ
เราตั้งคำถามเพราะว่า มันไม่เกี่ยวกันแล้วถ้าว่าด้วยเรื่องของเส้นเงินเนี่ย คงได้ฟังแล้วว่าอธิบดี DSI เขาบอกแล้วว่ามันมีเงินเนี่ยหมุนในบัญชีแม่เนี่ยเป็นร้อยล้าน
อืม อืม
แต่เงินจากพอลที่โอนเข้าไปบัญชีแม่2.5 ล้านที่เหลือก็ต้องไปตรวจสอบว่ามันมาจากไหน
ซึ่งไอ้คดีแบบเนี้ย มีคนแจ้งความหรือไม่มีคนแจ้งความก็ไม่ใช่ปัญหา
ถูกต้องค่ะ
นะเป็นความผิดอาญาแผ่นดิน
เพราะว่าถ้าเขาเห็นจากเส้นเงินของ The Icon Group จากบอสพอลว่าโอนไปให้ใครเนี่ยเขาก็ต้องไปตรวจสอบก่อนพอตรวจสอบได้แล้วเนี่ยถ้ารู้ว่าเป็นเส้นเงินที่ได้มาโดยไม่ชอบเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์เพราะว่าครั้งนี้ทางด้านนายสามารถกับแม่เนี่ยโดนเรื่องของฟอกเงินและสมคบกันฟอกเงินไม่ใช่การโชคทรัพย์นะคะไม่ใช่คลิปนะคะเพราะฉะนั้นหลักฐานสำคัญก็น่าจะมาจากเส้นทางทางการเงินที่พอลโอนไปให้สามารถโอนไปให้แม่แล้วแม่โอนไปให้ทางนายสามารถอีกทีหนึ่งมันมีการโอนไขว้กันบิ๊กเต่ายิ่งกว่านั้นอีกบอกว่ามันมีบัญชีม้าเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะ
อืม อ่า อืม อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้ 11 โมงค่ะเดี๋ยว DSI จะแถลงเรื่องของนายสามารถนี่แหละค่ะ
ครับอันนั้นคดีของสามารถซึ่งก็เชื่อมโยงกับตั้งอยู่อย่างที่พี่ปองแบ่งเป็นแท่งๆแท่งอันนี้อยู่ในแท่งของ
อืม อื ม
The Icon
อืม
นะครับ